โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันโอ้ยเพื่อนดันไปฟัง
อืม
อุ้ยใครอ่ะอ๋อเขา เขาไม่แต่งไม่เหมือนเลยเขาเดสโกะคู่อีกต่างหาก
เหรอ
ใช่ มั่ว
อืม
เฮ้ยผม ลายสีสีส้มสี สี สีดำสีมั่ว เอ็งมั่ว ให้ให้หนีตัวอสูรตัวจริง ให้หนีอสูรตัวจริงนะ
ใบฟางเป็นกระต่ายน้อยใช่ไหม กระต่ายน้อยจะทำอะไรลูก
ให้ฟังให้ฟัง
อืม
ให้ฟัง
กระต่ายน้อยจะทำอะไร
ไม่บอก ไม่บอกหรอก
อ้าวทำไมไม่บอกอ่ะ
บอกก็บอก
ทำอะไรล่ะ
ทำเป็นเดสโกะจัง
เหรอ
ใช่
อุ้ยห้องเสื้อผ้า
เดสโกะจังเดสโกะจังเขาตัวหอมอย่างนี้
เหรอ
ตัวหอมตัวเนี้ย ตัวเล็กนิดเดียวโหหน้าตานี้ก็ดีละ
อืม
มันฟังคำหน้า หน้าตาเหมือนเดสโกะจังไหม
อืม
มันดิถ้าเป็นชินบุกนี่ดูดูใส่ชื่อชินบุกอย่างเงี้ยดูดูดู
อืม
ไปฟังเหมือนชินบุกปะ
เหมือนค่ะ
เนี่ย ชินบุก พรุ่งนี้ก็เป็นชินบุก วันวันที่หนึ่งเราเราจะเป็นเดสโกะวันวันที่สองเราจะเป็นพี่สิริวันที่วันที่สามเราใส่ชุดนี้ อันนี้อันนี้ชุดสองอันนี้อ่ะก็ก็เป็นของผู้ชายนะ
อืม
มันเป็นของผู้ชาย เฮ้ยดูชุดนี้ดิ เป็นชุดที่ที่เดสโกะต่อสู้กับอสูรร้ายอ่ะ
อืม
เป็นน้องสาวกับทันจิโร่
ไปเฮ้ยขี่ก้อนเมฆได้ด้วยเหรอ
ใช่
โอ้โหเท่มากอ่ะ
<laughs>
อืมขี่ก้อนเมฆเหาะไปเลยอ่ะ
ตอนเมฆมารับไปฟังไง
เหรอ
รับไปฟังขึ้นขึ้นข้างบนไปฟัง
เฮ้ยเออนี่เป็นบ้านต้นไม้ใช่ไหม
ใช่บ้านต้นไม้เด็กบ้าน
ว้ามีบ้านต้นไม้ด้วยอ่ะ
บ้านอสูรจะเป็นบ้านนี้บ้านบ้านเล็กหลังเล็ก อสูรร้ายอ่ะที่ตัวจริงอ่ะเขาจะเดินตามมาตรงบันไดไม่ได้
เหรอ
ใช่ขึ้นบันไดเดียว
ขึ้นไม่ได้ใช่ไหมพวกใบฟางบินขึ้นมาศูนย์บินไม่ได้
เขาเขาขึ้นบินมาไม่ได้เขาเป็นอสูรตัวจริงเขาบินมาไม่ได้
ใช่ แต่ใบฟางบินมาได้เอ้ามีใครอยู่ในบ้านอ่ะ
อ๋อ
เพื่อนเหรอ
เพื่อนไปฟังเองเอ้าเป็นผู้ชายไหมเขาไม่ใส่ชุดผู้หญิงอ่ะ
อ่า
<laughs> ใส่ชุดเป็นผู้ชายยังใส่ชุดผู้หญิง <laughs> ใส่ไปเพื่อ เพื่อนใส่ไปเพื่ออะไร ใส่ไปเพื่อนไปล่อผู้หญิง นี่ไปฟังใส่ มีตุ๊กตาเจสโกะเขาชอบเล่นตุ๊กตา ในฝั่งนี้จะมีพิซซ่าด้วย บ้าดูดูดู
อืมอืม
ตบมือเลย
อืมเก่งมากเนี่ยนะ
ใช่ตบมือ
โอ
ตบ้
ขี่ก้อนเมฆไปแล้ว
เย็น ยิบ
อุ้ย อุ้ย ย่า
ไม่ฟังซื้อฟังอ่ะไปฟังจะตุยเลยนะ
อืมอืม
ตุยแบบนี้
อุ้ย
ไปฟังโอ๊ยไปเพื่อเจ็บขาไปฟังทำไมฟังตายเลย
อืม
มัน
ไหนไปไปดูอสูรดิ
มีเล็บยาวไง ไม่มีเล็บ เราจะไปต่อสู้เพื่อ ไปฟังขอกลายเป็นอสูรแป๊บหนึ่ง นี่ไปฟังขอเปลี่ยนทรงผม เฮ้ยอันนี้น่าจะไม่ค่อยได้นะ นี่ไม่เข้ากับไปฟังหรอกเออนี่แหละเอา ไปฟังไปฟัง ไปฟังเฮ้ยฮันจิโร่ นี่ฮันจิโร่เขาแต่งชุดเหมือนเนี่ยเหมือนกันปะ เหมือนกันปะเนี่ย เหมือนกันไหม เนี่ยมันป้าเหมือนกันปะนักสูน
จ้าจ้า
นักสูนร้ายตัวจริงไหม
เหมือนเหมือนเหมือน
มันดูสิฮันหลังฮันจิโร่มี มีดาบสองอันเลย
อืม ป่ะเราไปสู้กับ
นี่ อันนี้ อันเขาเขาจะเอา เอาเอาดาบไปให้คืนอันนี้ดาบของของเดช นี่ดาบของ
เขาจะไปสู้กับอสูรแล้ว
เราสู้ไม่ได้ไม่มีเล็บไงเราไม่มีเล็บต่อสู้
เหรอ
เราจะต่อสู้ไหวเหรอเราตายเลยนะ ต่อสู้ไม่ได้อะเราไม่มีเล็บยาวเลสโกะจังเขามีเล็บยาว
Hmm, waffle.
อีเล็บสีขาว อีกแล้ว
Waffle.
มันตลกเลยอะ
Waffle. Hmm, waffle.
ไปฟัง ไปฟังอยากไปโรงเรียน
Waffle.
จะไปโรงเรียนเพื่ออะไร
Waffle.
ไปฟังขอบินเล่นก่อน ฟังขอบินเล่นก่อนบินเล่นไปเพื่อเอ้ย
เนี่ยเนี่ยอะไรเนี่ย
ไหน
เนี่ยสีขาวนี่คืออะไรอ๋อน้ำ น้ำอัดลม
น้ำอัดลม เดสโกะเขาไม่ชอบกินของของของชอบเขาไม่ชอบกินขนม
เหรอ
ใครเขาชอบกินแต่ข้าว เขาเพราะ เขาชอบ
I love spending time with you.
ข้าวอ่ะ
นี่ได้น้องหมีแล้ว
กอดไม่ฟังกอดไปทีเดียวเลย
อืม อุ้ยเปิดไฟแล้ว
เขาเปิดไฟเฉยๆจ้ะ
กินอีกแล้ว
ก็หิวอ่ะมันหิวอ่ะมันหิวอ่ะ บ้านอสูรเราจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวพาไปดู
ไปดูบ้านอสูรกันปะ
ก่อนไปฟังขอเตรียมของก่อน
อืม
นี่นี่นี่อันนี้ดู
ลุยเลยไปฟังไปฟังขี่ก้อนเมฆไปแล้วไปบุกบ้านอสูรกัน
ฟังขอเดี๋ยวกันนี่อะไรอ่ะ
เอาปืนด้วยเออมาเลย
มันไม่ใช่ปืนนั่นที่ยิง
เหรอ
ที่ยิงไปไหนก็เราไปเราไปไหนเราก็ช่าง
ไหนบ้านอสูรหลังไหน
ไม่ฟัง เดี๋ยวกันไม่ฟังขอหาไปอย่าไม่ฟังขอเติมไม่ฟังขอซื้อซื้อช็อกโกแลตกัน ไม่ฟังอยากกินช็อกโกแลต
โอ้ยังจะห่วงกินอีกเหรอเนี่ย
ก็ไม่ฟังชอบนี่นา
ปะโท
ยังไม่ได้เลยไอ้เพื่อน
นี่ไงได้แล้วนี่ไงถือนี่ไง
ไอ้ เดี๋ยวไป
อ่า
ไปดูบ้านอสูร นี่เลยบ้านอสูร
เข้าไปเลย
นี่ไงเจอกับชินบุ
เหรอ
ใช่น่ะ
ไม่เห็นมีอสูรเลย
นี่ไง เดี๋ยวอสูรมามันมันมันไปต่อสู้เพื่อนอยู่
เหรอ
ใช่นู่นมันอยู่ตรงนู้นได้ฟังเห็นละ สีสีเขียวเขียว เขียวเขียวดำดำนู่นนั่นน่ะ
เหรอ
นั่นน่ะนั่นน่ะยิงต่อสู้น่ะ
ไปเล่นที่สวนสนุกนี่รอดีกว่า
มาดู ไม่นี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 ่ไงนี่ไง
ไหน
อสูรตัวจริงเนี่ยอีกตัวหนึ่งไม่ได้ ไม่ไม่ไม่ได้มีฮันจิโร่ตัวตัวจริง มีมีเดสโกตัวจริงโน่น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 ตรง้นู้น
อู เฮ้ย อ๋อไอ้นี่
ใคร
เป็นพรมพรมลอยได้นี่ไงเป็นสายรุ้งนะเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยมันนอนกระตามเรา
อืม ว้าวว้าว
นี่นี่ นี่ป๊าป๊าดูเอ้ยใครมาบ้านไปฟังอ่ะ ใครมาบ้านไปฟัง
ใครอะ
อ๋อเพื่อนมาชวนบ้านไปฟังเฉยๆนี่แม่ไปฟังเนี่ยชินบุ
เหรอ
แม่ไปฟังเป็นชินบุเฉยๆเนี่ย ลูกลูกไปต่อสู้ไปสู้อสูรร้ายตัวจริงให้หน่อยจ้ะ หนูไม่มีเล็บแม่หนูจะไปต่อสู้ได้ไหม อุ้ยอันนี้ค่ะนาโอกับชินบุนี่ แม่แม่มีแฝดสองคนเหรอแม่ไม่ใช่ดิเพื่อนแม่จ้ะ เอาเพื่อนแม่หรือว่าว่ามีแม่มีแม่แฝดกัน แม่แม่ แม่ แม่ ทำไมทำไมทรงผมมันตาเดียวกันล่ะ นี่นี่ข้างข้างบนตรงนั้น นั้นน่ะมันจะมีอะไร อยู่เห็นไหม
ตรงไหน
เนี่ยตรงนี้มันต้องใช้สปริง ฟังต้องใช้สปริง
เจ๊ปิงเหรอ อุ้ยกระโดดขึ้นไปสูงเลยอ่ะอุ้ย
เนี่ย
ใครอ่ะ
คุณขอทาน
ออกมา เหรอแล้วหนูหนูจะเอาผ้าห่มให้เขาได้ไหม
เขาเขาบอกว่าหิวข้าว
เออเอาวัฟเฟิลให้เขา
อะ
เออเอาวัฟเฟิลให้คนขอทานกิน
เขากินแล้วเขากัดแค่ทีเดียวเลย
อืม
หิวโน
เอาเป๊ปซี่ให้กินด้วย
เขาหิวเขา
อืม
ไม่ฟังไม่ฟังจะบอกไม่ฟังจะให้เดี๋ยวเพื่อนฮะ
อ่า อืมกดอก่อนกดอก่อน
เอาไปเอา เอาไปให้เองเพื่อนเอาไปให้เอง
เหรอ
เพื่อนเอาไปให้เองเดี๋ยวเดี๋ยวช็อกโกแลตไปฟังซื้อมาไปฟังจะหมด
อืม
เป็นคนขอทานเป็นคนแกล้งนะครับ คนนี้เขาเขาเป็นคนเขาเขาเป็น เขาเขาเขาเป็นตัวจริงเขาไม่ได้เป็นตัวปลอมนะ
เหรอ
ใช่เขาเป็นคนขอ
อื ม
I need a hug.
อะไรวะ
เย้ ดูทีวี
ทีวีมันเนี่ยเนสโกะเขาเขานี่ไงเขา
อืมดูทีวีดูการ์ตูนอยู่ไปฟังดูการ์ตูนอยู่ใช่ไหม
นี่ไง นี่นี่ไม่ไม่เขามี ถ้าเป็นทันจิโร่ตัวจริงเขาต้องมีต้องมี ต้องมีมีหูจังเลย
อืม
ต้องมีหูด้วย นี่เนสโกะเขาข้ามไม้ไผ่ ข้ามไม้ไผ่นี่ไม้ไผ่
อืมอืม
ไม้ไผ่เห็นยัง
เห็นแล้วค่ะ
นี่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 ดอกซากุระเหมือนที่เราเล่นในซากุระ
อืม
เฮ้ยป๊าป๊าตัวร้ายจากการเพื่อนหนูไปแล้ว
เหรอ
จากการเดี๋ยวเพื่อนก็มาเอง ช่างมัน วางเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันอยู่ข้างล่างไปฟังไงอ่ะ เนี่ย
จัดการเลย
จากการเราไม่ได้เราจะตายเลือด
เหรอ
เลือดเราจะลด
เหรอ
ใช่ดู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 
โอ้โอ้หนีเร็วหนีเร็ว
เนี่ย
หนีเร็ว
นี่
อุ้ย ไหนปืนอยู่ไหนอะปืนเอาปืนออกมาเลือดลดแล้วเนี่ย โอ้กลับมาเพิ่มเลือดได้แล้ว ไหนลงไปจัดการอีก
หนูไม่เอาเลยไปไปฟังเหนื่อยไปฟังเหนื่อยเดินเร็ว
นี่ไงสูตรมันขึ้นมานี่แล้ว
ไม่ใช่มันเป็นเพื่อนหนู
เหรอ
ใช่
ไหนลงไปดูที่สูตรมันอยู่ไหนแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ไม่มันอยู่มันจะมันจะกัด
เราไม่มีอาวุธเหรอ
ยังไม่มีอาวุธแล้ว วดใช่มีปีศาจออกมา
เหรอ
ไม่ได้หักจากการตัวตัวตัวส่วนตัวจริง
เหรอ
ช่างมันปล่อยมันเถอะ
อืม